สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กเรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้โจ๊กมีวิธีการทำผัดดอกหอมใส่ตับหมูมาฝากเพื่อนๆกันครับ เมนูทำง่ายกินง่ายหอมอร่อยเดี๋ยวเริ่มเลยครับ อันดับแรกใส่น้ำมันลงไปได้เลยนะครับ น้ำมันสำหรับผัดผมใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่เครื่องผัดลงไปเลย ในเครื่องผัดของโจ๊กเนี่ยจะมีพริกกระเทียมพริกไทยครับโขลกรวมกันอัตราส่วนอยู่ท้ายคลิปครับแล้วก็ถ้าใครดูทาง YouTube ก็จะอยู่ด้านล่างครับ ผัดมาจนเหลืองหอมดีแล้วก็ใส่ตับหมูลงไปครับ ตับหมูหั่นให้บางๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ล้างด้วยแป้งมันขยำ สองถึงสาม รอบก็จะช่วยลดคาวได้ครับสำหรับคนที่ไม่ชอบคาวของตับหมูนะครับ หลังจากนั้นก็ผัดมาเรื่อยๆไม่ต้องสุกมากนะครับ เอาแค่ว่าพอเริ่มสุกนะครับ เพราะเดี๋ยวจะแข็งเกินไปใส่ดอกหอมลงไปได้เลย ดอกหอมก็หั่นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ผัดไฟแรงครับผม แล้วก็ผัดสักครู่หนึ่งปรุงรสชาติก่อนปรุงเราจะใส่น้ำล้างครกหรือว่าน้ำซุปหรือน้ำสะอาดเปล่าๆก็ได้ครับ เริ่มจากน้ำมันหอยเลยนะครับ ส่วนผสมแรกครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ตบท้ายด้วยผงปรุงรสหมูตามชอบครับ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับ ตรงนี้ใช้ไฟแรงๆเลยนะครับ เราจะผัดไม่นานเดี๋ยวตับจะแข็ง เพราะว่าดอกหอมเนี่ยสุกได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนู ผัดดอกหอมใส่ตับหมูหรือว่าใครอาจจะเรียกว่าผัดตับหมูใส่ดอกหอมก็ได้ครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นเมนูทำง่ายๆกินง่ายนะครับ ผมจะใส่พริกไปนิดนึงเพื่อให้มันไม่จืดชืดครับผม อัตราส่วนและวิธีทำต่างๆด้านล่างครับสามารถเลื่อนลงไปจดได้เลยครับผมวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมวิดีโอของโจ๊ก แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ